ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมีข่าวประกาศนะคะมาจากสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะคะ หรือว่าตม.นะคะ ค่ะ ประกาศล่าสุดนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ การอยู่ต่อนะคะ ประชาสัมพันธ์ให้คนต่างด้าวมายื่นขออยู่ต่อหรือเตรียมการเดินทางออก รวมถึงเรื่องการแจ้งที่พักอาศัย เก้าสิบ วันนะคะ ประชาสัมพันธ์นะคะ ตรงนี้ ประชาสัมพันธ์นะคะ ให้คนต่างด้าวยื่นขออยู่ต่อหรือเตรียมการเดินทางออกและแจ้งที่พักอาศัย เก้าสิบ วันให้เสร็จสิ้นภายในเวลาที่กำหนดนะคะ ผู้ถือวีซ่าระยะสั้นนะคะ ที่ได้รับการยกเว้นการตรวจลงตาให้เตรียมตัวเดินทางออกภายในวันที่ ยี่สิบหก กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เว้นแต่มีเหตุจำเป็นนะคะ อย่างเช่นเจ็บป่วย ให้นำใบรับรองแพทย์มาติดต่อนะคะ หรือว่าเหตุจำเป็นที่เป็นอุปสรรค เช่นไม่มีเที่ยวบินนะคะ แล้วก็ให้ติดต่อสถานทูตหรือสถานกงสุลเพื่อออกหนังสือรับรอง นำไปติดต่อตม.ในพื้นที่ โดยจะอนุญาตครั้งละไม่เกิน สามสิบ วันนะคะ ผู้ถือวีซ่าระยะยาวนะคะ ดำเนินการขออยู่ต่อนะคะ ตามเหตุผลของวีซ่าแต่ละประเภทนะคะ สามารถขอยื่นขออยู่ต่อตม.แต่ละพื้นที่ตั้งแต่วันที่ ตั้งแต่บัดนี้นะคะ จนถึงวันที่ ยี่สิบหก กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ โดยจะมีผลตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม พร้อมกันหมดทุกประเภทนะคะ เพื่อลดความแออัดนะคะ ควรมาแต่เนิ่นๆ การรายงานตัวนะคะ แจ้งที่พักอาศัยทุก เก้าสิบ วัน ที่ครบกำหนดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มีนาคม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กัน กรกฎาคมค่ะ ขอโทษค่ะ ให้รายงานตัวแจ้งที่พักได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตามช่องทางที่ได้กำหนดไว้นะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นประชาสัมพันธ์จากเพจ Facebook นะคะ ของอ่าสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะคะ ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของภาษาอังกฤษนะคะ ภาษาจีนนะคะ ภาษาเกาหลีนะคะ ค่ะ ภาษาญี่ปุ่น ภาษาอาหรับิกนะคะ ค่ะ ค่อนข้างจะมีครอบคลุมนะคะ ถ้ายังไงเพื่อนๆลองเช็คดูนะคะ ตอนนี้ก็คือว่าอยู่ต่อจากเดิมถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะ ตอนนี้ให้อยู่ถึงวันที่ ยี่สิบหก กันยายนนะคะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ค่ะ ถ้ายังไงก็เดี๋ยวถ้าทราบข่าวเบื้องต้นนะคะ เป็นทางการที่แน่นอนก็จะมาประกาศให้เพื่อนๆทราบอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ